สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาดำน้ำยิงปลาที่หมายอ่างแม่วันซ่านอำเภอป่าซางครับผม จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้มาดำคนเดียวครับผม แต่มี buddy มาด้วยครับ
ครับผมนี่ครับ
เป็นสายงัดครับผม เดี๋ยวให้พี่เสริมตกเบ็ดรอนะครับ น้ำดูจากข้างบนแล้วออกแดงๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันในน้ำครับผม ลุยเลยครับ น้ำแดงมากทุกคน โอ้โห แทบจะไม่เห็นปลายปืนนะ เดี๋ยวต้องอยู่ที่ มืดๆนะครับผมแล้วมองออกไปตรงนี้มีแสงลอดผ่านนะ น่าจะพอเห็นอยู่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลองดูครับผม จะเป็นไงนะ โอ้โห น้ำแย่ครับ วิสัยทัศน์ไม่ดีเลย ชะโดทุกคนไม่รู้จะโดนหรือเปล่าครับ มันลอยอยู่บนหัวเลยนะ โหตัวนี้เกือบกัดจมูกกันทุกคน <laughs> เข้ามาใกล้มากเลยครับ นี่นะทุกคนชะโดที่เราได้มาครับผมเดี๋ยวเราทำห่อหมกนะครับตำพริกแกงแล้วก็คั่วพริกแกงกับเนื้อปลาชะโดนะครับผม อือหือ หอมฉุย